สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ เด็กๆก็มาพบกับคุณครูอุ่นและคุณครู
ติ๊กค่ะเด็กๆ
ค่ะ เด็กๆค่ะเมื่อสักครู่อะค่ะ เด็กๆได้เห็นคลิปวิดีโอสั้นๆไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆรู้ไหมคลิปวิดีโอนั้นนะคะเป็นคลิปปรากฏการณ์ของอะไรเอ่ยไหนใครรู้บ้างคะ ครูติ๊กขาปรากฏการณ์นั้นนะคะเขาเรียกว่าภูเขาไฟระเบิดค่ะ
ภูเขาไฟระเบิดค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาจำลองเหตุการณ์นั้นในห้องเรียนของเราค่ะคุณครูอุ่น
ได้เลยค่ะคุณติ๊กแต่ก่อนที่เราจะร่วมสนุกกันหรือทำการทดลองเป็นการจำลองนี้นะคะ เราจะต้องมารู้จักชื่อใช่ไหมคะคุณติ๊กและวัสดุ
ชื่อและอุปกรณ์
อุปกรณ์ต่างๆ
ในการทำการทดลอง
โอเคค่ะ มารู้จักกันเลยนะคะ
1. เบกกิ้งโซดาค่ะเด็กๆ 2. น้ำยาล้างจาน 3. สีผสมอาหาร นอกจากนี้ก็จะมีน้ำเปล่า และ น้ำส้มสายชูค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ภูเขาไฟจำลองซึ่งครูติ๊กดัดแปลงทำมาจากดินน้ำมันนะคะ แล้วแบ่งเจาะรูตรงกลางเอาไว้เพื่อใส่ส่วนประกอบสารต่างๆค่ะเด็กๆ
ก็จะมีอุปกรณ์ค่ะที่เด็กๆจะต้องใช้ในขณะที่ทำการทดลองนะคะ ตัวนี้เขาก็เรียกว่าช้อนค่ะช้อนชานะคะ ค่ะอันนี้ที่ปาดนะคะ ค่ะที่ปาดใช้สำหรับ ปาด วัสดุที่เราต้องการที่จะใช้เข้ากับจำนวนที่ต้องการนะคะสิ่งนี้เรียกว่า
หลอดหยดนะคะเด็กๆเอาไว้สำหรับตวงปริมาณ น้ำจากสีผสมอาหารต่างๆค่ะ มองเห็นไหมคะเด็กๆอย่างนี้นะคะ โอเค มาเริ่มทดลองกันเลยได้เลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนำเบกกิ้งโซดามาตวงกับช้อนชาที่เตรียมเอาไว้ ใช้วัสดุไม้ปาดปาดให้เรียบ แล้วใส่ลงไปในปล่องภูเขาไฟจำลองที่เตรียมเอาไว้ จากนั้นนำสีผสมอาหารผสมกับน้ำดื่ม และเทลงไปในปล่องภูเขาไฟ และ นำน้ำยาล้างจานตวงใส่ช้อนชา เทตามลงไป เด็กๆค่อยๆสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะ และใส่น้ำส้มสายชูลงไป สังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไหมคะ โอ้โห นี่คือการจำลองภูเขาไฟระเบิด จากวัสดุที่เรามีในวันนี้ค่ะเด็กๆ
โอ้เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทดลองกันอีกครั้งหนึ่งคุณครูติ๊กจะใส่น้ำส้มสายชูไปอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะคุณครูอุ่น คุณครูอุ่นคะคุณครูติ๊กมีคำถามไม่แน่ใจว่าเด็กๆ มีข้อสงสัยเหมือนครูติ๊กไหมเอ่ยทำไมเมื่อใส่น้ำส้มสายชูลงไป จึงเกิดเป็นน้ำพุ่งออกมาจากปล่องภูเขาไฟแบบนี้ล่ะคะครูอุ่น
ค่ะเพราะว่าในน้ำส้มสายชูเนี่ยนะคะมันเป็นกรดนะคะเมื่อลงไปทำปฏิกิริยากับผงฟูค่ะมันก็จะเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จึงทำให้เด็กๆเห็นน้ำทะลักขึ้นมาแบบนี้นี่เองค่ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะคุณครูอุ่น ครูติ๊กคิดว่านะคะ น้ำส้มสายชู เป็นน้ำที่มีกรดนะคะ เด็กๆลองคิดดูสิคะว่า ถ้าเราใช้วัสดุอื่นๆ ที่มีลักษณะเป็นกรด หรือมีรสเปรี้ยวคล้ายๆน้ำส้มสายชู ก็น่าจะใช้ในการทดลองได้หรือไม่คะครูอุ่น
คุณครูอุ่นคิดว่าน่าจะได้นะแล้วเด็กๆคิดว่ายังไงบ้างคะ
เอาล่ะ
คะ
ถ้าเด็กๆมีคำตอบแล้วอย่าลืมไปทำการทดลอง แล้วส่งคำตอบมาให้คุณครูดูกันนะคะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะก็ฝึกให้เด็กๆมีทักษะในการสังเกตนะคะสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะค่ะ
หากเด็กๆและผู้ปกครองมีความพร้อมในการจัดเตรียมอุปกรณ์ ก็สามารถมาร่วมสนุกในการทดลองภูเขาไฟระเบิดเช่นนี้กับพวกเราได้ค่ะ
คุณครูอุ่นกับคุณครู
ติ๊กนะคะ
ติ๊ก ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ